ขับขี่ปลอดภัยไปกับกปถ.กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ทุกคนทราบไหมคะ รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด ดังนั้นนอกจากการขับขี่ที่ปลอดภัย การใช้อุปกรณ์ส่องสว่าง และอุปกรณ์แสงสัญญาณ ก็ต้องปลอดภัยด้วย โดยต้องมีแสงสีขาว หรือเหลืองอ่อน มีทิศทางส่องสว่างไปด้านหน้าจำนวนหนึ่งดวง ติดที่กึ่งกลางหน้ารถ หรือจำนวนสองดวง ติดในแนวนอนระดับเดียวกัน และห่างจากแนวกึ่งกลางหน้ารถเท่ากันทั้งสองข้าง สูงจากพื้นราบไม่น้อยกว่า สามสิบห้า เซนติเมตร แต่ไม่เกิน หนึ่งเมตร ยี่สิบ เซนติเมตร เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานค่ะ สำหรับผู้ที่ดัดแปลงไฟหน้าให้เป็นแสงสีอื่น หรือทำให้มีความสว่างจ้ามากเกินไป อาจส่องเข้าตาผู้ขับขี่ที่สวนทางมา ทำให้สายตาพร่ามัว จนเกิดอุบัติเหตุได้ เจ้าของรถที่ดัดแปลงอุปกรณ์ส่วนควบ หรือเพิ่มเติมส่วนหนึ่งส่วนใดเข้าไป จนก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกาย หรือจิตใจของผู้อื่น มีความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบสอง ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ